อยากไปลงทุนทำธุรกิจในอาเซียน แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ย้ายฐานการผลิตไปประเทศเพื่อนบ้าน ได้วัตถุดิบและแรงงานที่ไม่แพง แต่จะเข้าไปได้ยังไง เปิด AEC แล้ว อุตสาหกรรมยานยนต์ไทยจะอยู่หรือไป เอส เอ็ม อี เล็กๆ จะได้ประโยชน์จากประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือไม่ รู้รอบ เตรียมความพร้อม พร้อมพิชิต AEC
สวัสดีครับ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแม้จะก้าวเดินอย่างช้าๆแต่ก็เป็นก้าวที่มั่นคงนะครับ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็จะเป็นย่างก้าวที่สำคัญสู่มิติใหม่ของความร่วมมือระหว่างสมาชิกอาเซียนด้วยกัน ซึ่งก็จะทำให้การค้าในอาเซียนนั้นพลิกโฉมหน้าครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ กำแพงการค้าทั้งภาษี มาตรการที่ไม่ใช่ภาษีจะหมดไป การเคลื่อนย้ายสินค้าบริการ การลงทุน รวมทั้งแรงงานฝีมือและเงินทุน จะเคลื่อนย้ายได้อย่างเสรีมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับการเปิดเสรีทางการค้าที่เกิดขึ้นนั้น จะมาพร้อมๆกับวิกฤตและโอกาสครับ กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ จึงมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสร้างโอกาสให้เกิดขึ้น มากกว่าที่จะก่อวิกฤตต่อเกษตรกร ผู้ประกอบการและประชาชนคนไทยครับ ถึงเวลาแล้วที่ไทยจะต้องมองตลาดทั้งอาเซียน ตลาดที่มีประชากรกว่า หกร้อย ล้านคน สินค้าบริการ การลงทุน ต้องคิดต้องทำเพื่อคนทั้ง หกร้อย ล้านคน จะจำกัดแค่ตลาดภายในประเทศเพียงแค่ หกสิบ กว่าล้านคนไม่ได้อีกแล้วนะครับ จากนี้ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนจะเป็นตลาดสำคัญสำหรับไทยในด้านการส่งออกสินค้า กลายมาเป็นตลาดอันดับหนึ่งแซงหน้าตลาดหลักอย่างสหรัฐ ญี่ปุ่น และสหภาพยุโรปครับ อย่างไรก็ตามผลพวงจากการเปิดเสรีการค้า AEC ซึ่งเป็นความท้าทายที่ประเทศไทยต้องเผชิญนั้น ก็มีด้วยเช่นกันนะครับ ทั้งผลกระทบด้านราคาสินค้าอันเนื่องมาจากการนำเข้าสินค้าราคาถูกจากประเทศในอาเซียน การแข่งขันในภาคการผลิต การเข้ามาลงทุนของนักลงทุนอาเซียน ที่ส่งผลให้เกิดการแย่งชิงทรัพยากร และการแข่งขันของแรงงานฝีมือสูงขึ้น การนำมาตรการกีดกันทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีมาเป็นเงื่อนไขในการค้ามากขึ้น เช่น มาตรการสิ่งแวดล้อม มาตรการตอบโต้การทุ่มตลาด และทรัพย์สินทางปัญญาครับ ซึ่งแน่นอนว่าในทุกวิกฤตย่อมมีโอกาส หากเรามีข้อมูลที่ถูกต้อง และมีการวางแผนล่วงหน้า เพื่อพร้อมรับมือกับสถานการณ์เหล่านั้นครับ ทั้งนี้ทางกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศก็ได้ขยายโอกาสจากการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนให้แก่ผู้ประกอบการและก็เกษตรกรไทยนะครับ โดยพยายามเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็จัดให้มีการอบรมสัมมนา และก็เผยแพร่ผ่านสื่อต่างๆ เพื่อชี้ช่องทางและก็ขยายโอกาสให้กับผู้ประกอบการ โดยได้เจาะลึกถึงโอกาสเป็นรายสินค้า รายธุรกิจบริการนะครับ รวมทั้งด้านการลงทุนอีกด้วยครับ ในกรณีของภาคบริการธุรกิจก่อสร้างนั้น ผู้ประกอบการไทยมีโอกาสดีในการลงทุนนะครับ เพราะมีฝีมือในงานก่อสร้างสาธารณูปโภค มีความเข้มแข็งในเรื่องบริการหลังการขาย รวมทั้งช่างก่อสร้างของไทยนั้น ก็ยังเปี่ยมไปด้วยศักยภาพด้านฝีมือครับ ในภาคโลจิสติกนั้นไทยมีความได้เปรียบ เพราะตำแหน่งที่ตั้งของไทยเป็นศูนย์กลางการขนส่งของภูมิภาคครับ มีชายฝั่งทะเลเป็นแนวยาว มีสาธารณูปโภคพื้นฐานทั้งทางบกและทางอากาศ มีผู้ประกอบการมากราย ซึ่งสามารถรวมตัวเป็นสมาพันธ์โลจิสติกที่มีความชำนาญในการให้บริการภายในประเทศได้เป็นอย่างดีครับ สำหรับด้านบริการเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนั้น ไทยมีโอกาสขยายการค้าและการลงทุนในอาเซียนสูง เพราะเรามีบุคลากรที่มีศักยภาพในการผลิตซอฟต์แวร์ digital content และสื่อบันเทิงต่างๆ ที่สำคัญแรงงานไทยมีฝีมือประณีตละเอียดอ่อน ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบอยู่เป็นทุนเดิมด้วยครับ ส่วนในภาคการท่องเที่ยวนั้น ประเทศไทยมีโอกาสที่จะดึงนักท่องเที่ยวจากอาเซียน และประเทศนอกอาเซียนด้วยครับ เพราะไทยนั้นมีจุดแข็งด้านความหลากหลายของทรัพยากรด้านการท่องเที่ยว มีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ รวมถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มองข้ามไม่ได้ ความเป็นมิตรและมีจิตใจบริการของคนไทย ซึ่งสามารถรองรับความต้องการของนักท่องเที่ยวที่แตกต่างกันได้อย่างลงตัวครับ
ถ้าจะพัฒนาสินค้านวัตกรรมที่จะไปเข้าสู่ AEC เนี่ยนะครับ น่าจะเป็นสองอย่างก็คืออาหาร แล้วก็การพัฒนาเรื่องของนวัตกรรมเรื่องของบริการท่องเที่ยว เทรนด์ของอาหารนะครับ ห้า ปีข้างหน้าจะมีอยู่แค่นี้ครับ ก็คืออาหารที่เป็นอาหารเรียกฟังก์ชัน หรืออาหารเสริมนี่แหละ นะครับ อันที่สองคือ อาหารอินทรีย์ อันที่สามอาหารทางการแพทย์ครับ ส่วนสุดท้ายเป็นอาหารที่ไม่เข้าพวก อย่างเช่นว่าข้าวมือถือเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นสินค้าที่เกิดขึ้นมาใหม่ทางนวัตกรรมสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าคุณจะพัฒนาเรื่องอาหารสุขภาพเนี่ยสี่เทรนนี้เนี่ยหรือสี่อันนี้ที่คุณต้องไปโฟกัสนะครับหนึ่งคืออาหารสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับสมองครับ อันที่สองคืออาหารที่กินแล้วสวยครับ อันที่สามครับ อาหารที่เกี่ยวข้องกับการ จัดการน้ำหนัก คือคุณจะทำยังไงเพื่อจะไป manage น้ำหนักคุณให้คงที่ หรือลดลงอย่างมีขั้นมีตอน ส่วนสุดท้ายครับ คือเป็นอาหารที่กินแล้ว anti aging คือทำให้สุขภาพยืนยาว นอกจากนี้แล้วนะครับ ในเรื่องของ tourism คุณจะทำจริงแล้วเนี่ย คุณอย่าทำ tourism อย่างเดียว คุณทำ medical tourism ด้วย
นอกจากจะเป็นโอกาสสำหรับนวัตกรรมใหม่ดังที่กล่าวมาแล้วนะครับ การเปิดเสรี AEC นั้นยังได้ขยายโอกาสให้แก่สินค้ากลุ่มต่างๆ อย่างเช่นกลุ่มยานยนต์และชิ้นส่วน ซึ่งทางกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศก็ได้ให้ข้อแนะนำเพื่อให้ทราบถึงวิกฤตและโอกาสไว้ดังนี้ครับ
ยุทธศาสตร์ที่จะทำให้ เอส เอ็ม อี โดยเฉพาะกลุ่มของชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ย สามารถที่จะได้เปรียบในเวทีของอาเซียนน่ะนะคะเราก็มองว่ากลุ่มชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยจะต้องสร้างตัวเองเนี่ยจะต้องทำยังไงก็ได้ที่จะทำให้เกิดการประหยัดต่อขนาดก็คือเกิด economy of scale นะคะ แล้วก็จะต้องสามารถสร้างความชำนาญในสายการผลิตให้ได้ส่วนที่สองที่เรามองก็คือกลุ่มชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยจะต้องแข็งแรงนะคะแล้วก็ต้องเก่งด้วยมันถึงจะผลักให้อุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยเนี่ยไปสู้กันได้ในเวทีโลกนะคะ เรื่องของแนวโน้มที่เราคิดว่าน่าจะกระทบก็คือว่าอุตสาหกรรมยานยนต์โดยเฉพาะญี่ปุ่นเขามีแนวความคิดที่อาจจะไม่ได้ตั้งหลักอยู่ในประเทศไทยเต็มร้อยเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละที่มองว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ถ้าเมื่อไหร่เขามีการกระจายความเสี่ยงการลงทุนเนี่ยมันจะมีปัญหากับเราหรือไม่นะคะ
นอกจากคำแนะนำดีๆแล้วนะครับ ทางกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศก็ยังเปิดรับฟังความเห็นจากกลุ่มธุรกิจที่เห็นว่าจะสามารถขยายโอกาสในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เพื่อนำข้อมูลเหล่านั้นประกอบเป็นท่าทีของประเทศไทยในการเจรจาต่อรองการเปิดเสรี AEC ด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันทางกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศก็ยังนำผู้ประกอบการไทยที่ประสบความสำเร็จในการลงทุนประเทศเพื่อนบ้านมาแบ่งปันประสบการณ์และก็ข้อแนะนำดีๆให้แก่ผู้ประกอบการไทยรายอื่นๆนะครับที่มีความต้องการจะเข้าไปลงทุนในประเทศในแถบอาเซียนด้วยครับ
การเรียนรู้เริ่มต้นจากการที่เราต้องมีแบรนด์ที่เป็นอัตลักษณ์ของเราสร้างแบรนด์ก่อน แล้วเมื่อขยายฐานในประเทศเราก็มีสิทธิบัตรคือทรัพย์สินทางปัญญาของเราเมื่อเราเตรียมการพร้อมจะไปต่างประเทศเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้การที่จะต้องจดสิทธิบัตรของประเทศนั้นๆ การเรียนรู้เรื่องเรื่องของวิถีชีวิตแล้วก็ภาษาวัฒนธรรม การมี connection แต่สิ่งสำคัญคือสินค้าอันนั้นเนี่ยต้องมาด้วยความประณีตและเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพ ตลอดจนการบริหารจัดการเรื่องการส่งสินค้า และการสื่อสาร ที่ เป็นแบบมืออาชีพ
จากการเปิดเสรีประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน แม้มีโอกาสต่างๆมากมาย แต่กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศก็ไม่เคยมองข้ามผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น โดยเฉพาะสิ่งที่ผู้ประกอบการไทยนั้นมีความกังวลอย่างเช่น ในประเด็นการเปิดเสรีการเคลื่อนย้ายบุคคลในเจ็ดสาขาวิชาชีพ ที่กังวลกันว่าจะเข้ามาแย่งงาน แย่งอาชีพคนไทย ซึ่งทางกรมก็ได้ให้คำชี้แจงเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเอาไว้ดังนี้ครับ
มันก็จะมีพวกกฎหมายบัญชีสถาปนิก วิศวะ ทันตแพทย์อะไรก็ตามที่เป็นวิชาชีพชั้นสูง ที่เราสัญญากันรวมทั้งประเทศอื่นในอาเซียนอื่น บอกว่าให้เข้ามาได้คือบุคคลประเภทดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ผู้ที่มาติดต่อธุรกิจเข้ามาได้มาติดต่อธุรกิจได้ไม่เกิน เก้าสิบ วัน อันที่สอง สัญญาบอกว่าคนเหล่านี้ไปทำงานในประเทศไทยก็ได้ คนสิงคโปร์อยากจะเข้ามาทำงานในเมืองไทย เราบอกว่าให้เข้ามาได้ในระดับผู้จัดการหรือผู้บริหาร ที่ทำงานกับบริษัทแม่ มาไม่น้อยกว่าหนึ่งปี เข้ามาได้นะ และเข้ามาอยู่ได้วีซ่า อายุอยู่แค่หนึ่งปี แต่ว่าต่อได้สามครั้ง เพราะฉะนั้นก็ได้แค่สามปี อีกทั้ง เมื่อก่อนอาเซียนยังไม่มีพันธสัญญาในรูปของข้อตกลงทางด้านการเปิดแรงงานที่มีฝีมือ ตอนนี้เป็นเรื่องของการเปิดเสรีของแรงงานแล้ว แต่ประเด็นก็คือว่า ถึงแม้เจ็ดวิชาชีพที่ทำ เอ็ม อาร์ เอส ยอมรับคุณสมบัติว่าเธอขึ้นไปทะเบียนเป็นวิชาชีพแล้ว อยากจะเข้ามาทำงานในประเทศไทย แต่ประเทศไทยถึงแม้จะมีความตกลงของอาเซียนใช้บังคับใช้ ถ้าเราสัญญาว่าเรายังจะไม่ให้ ก็ยังไม่ให้
การเปิดเสรีประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ผู้ประกอบการไทยจะเตรียมความพร้อม แล้วก็มองหาโอกาสที่มีอยู่อย่างมากมาย โดยกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ก็พร้อมที่จะเป็นพี่เลี้ยง และก็ผู้แนะแนวทางให้กับทุกท่านนะครับ และด้วยการประสานความร่วมมือที่ใกล้ชิดระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนนี้ก็เชื่อว่าประเทศไทยจะฟันฝ่าอุปสรรค แล้วก็ก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้อย่างมั่นคง เพื่อประโยชน์สูงสุดของคนไทยและประเทศไทยของเราทุกคนครับ สวัสดีครับ